สวัสดีครับ ผม MORETZ Gaming นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงความเห็นนี้ครับของท่านผู้นี้นะครับ Force Gaming ครับ Force Gaming คือใครนะครับเขาคือนักรีวิวเกมนะครับ ชื่อดัง ก็ประมาณ หนึ่งล้าน sub นะครับใน YouTube ก็คือเขาจะแบบได้เล่นเกมมาแบบเยอะนะครับ แบบพวก pre-launch ตั้งแต่แบบก่อนมันออกหรือว่าแบบออกตัวเต็มเนี่ยเขาจะได้ลองเล่นแล้วก็แบบสรุปรีวิวเป็นนักรีวิวที่ผมชื่นชอบคนหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่ฟังภาษาอังกฤษแบบคล่องออกแล้วก็ แนะนำเลยฮะช่องนี้ช่องคุณภาพจริงๆ ไปเราก็เปิดคลิปดูเป็นภาพประกอบไปด้วย ก็คือคุณ Force Gaming นี่เขาได้มีโอกาสได้ลองเล่นนะหลังจากที่มันเปิดให้แบบโซนฝรั่งเขาได้เล่นนะโซน global นะ แต่คือถ้าเป็นของไทยเราเนี่ยก็โซนเกาหลีก็เปิดให้เล่นแล้วนะจากข่าวล่าสุดก็ ขออธิบายตรงนี้สั้นๆนะก็แบบเราเล่นเซิร์ฟไหนดีกว่ากันนะใน Steam หรือว่าในเกากับเกาหลีเพอร์เพดีนะผมขอ ให้ความเห็นว่า เล่นเกา เล่นเกาหลีก็ไป ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากเล่น อยากเล่นเอิมก็ถ้าเล่นเกาหลีมันก็เล่นได้เลยอะนะ ส่วนแบบ ต่างกับ Steam ยังไงก็ที่เขาบอกก็มันก็ pay to win น้อยกว่าด้วยระบบแบบการเติมเงินอะไรพวกนั้นที่มัน จะแบบไม่ต้องใช้เงินจริงมากเท่าเกาหลี เพราะว่าเกาหลีนี่มันจะแบบห้ามใช้เงินลูเซน ซื้อของบางอย่างที่เป็นแบบ หาเงินทางจากเกมเขาจะหาเงินอ่ะผู้พัฒนา แต่ถ้าเป็นของ Steam อ่ะมันจะแบบใช้ลูเซนซื้อได้ทั้งหมดเลยนะ ก็คือนะมันก็จะ pay to win น้อยกว่า อืม แล้วก็ไม่มีเรื่อง monthly subscription นะ ที่แบบตอนเซิร์ฟเพิ่งเปิด เขาบอกว่ายังไม่มีใช้คำว่ายังไม่มีในตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเพิ่มเข้ามาในเรื่อง monthly subscription นี่มันจะทำให้แบบ เออเหมือนกับระยะเวลาลงดันอะไรพวกนี้ที่มันต้องชาร์จรายวันอ่ะมันจะได้คูณสองพวกอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เราแบบวนหาของได้โอกาสต่อวันมากกว่าคนอื่น ด้วยการ เติมเงินเข้าไปประมาณนั้น มาที่เขาฟูลฟอร์ Gaming เขาพูดไปว่าเออเขาก็มีวิธีประเมินง่ายๆนะหลังจากที่เกมเปิดทดลองให้เล่นนะว่าเกม MMORPG ไหนเนี่ยมันจะมีแบบ potential จะไปถึงจุดที่แบบอืม ถึงจุดที่จะทำให้เขา enjoy ได้ก็คือ การเล่นวันแรกเนี่ยมันจะแบบเพลิดเพลินมาก แล้วก็ทำให้เขาแบบ รู้สึกว่าเวลาเนี่ยมัน enjoy มาก แล้วก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ แล้วก็แบบอยากจะตื่นขึ้นมาแบบแทบรอไม่ไหวแล้วจะตื่นขึ้นมาในวันที่สองเพื่อ รีบมาเล่นเกมนี้ แต่ความเป็นจริงคือเขาเล่นเกมเนี้ยไปวันแรกเนี่ยแค่ครึ่งวันเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันงอมแล้วก็ <coughs> รู้สึกจะหลับ อืมเขาเขาพูดเขาให้ความเห็นมากว่าอย่างนั้นนะ แต่เราก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขาก็ เขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะต้อง move on ไปเกมต่อไป เขารู้สึกว่าเกมนี้มันโอเคเขาเขาพร้อมไปเกมต่อไปแล้วอ่ะ อืม แล้วเขาก็ให้ความเห็นว่าเกมนี้จริงๆมัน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 ไม่ได้แย่นะ คือมันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่ดี แล้วมันก็จะมีฐานผู้เล่น ของมันอย่างแน่นอน เพราะว่ามันจะต้องมีผู้เล่นที่ชอบแบบสนใจใน large scale พี วี พี อยู่แล้วแบบคือ พี วี พี สเกลใหญ่อะแบบ คนจำนวนมาก ๆ มาปะทะกันในพื้นที่พื้นที่หนึ่งอะไรพวกเนี้ย คือมันจะต้องมีฐานกลุ่มเล่นผู้นั้นอยู่แล้วที่เขาจะไอผู้พัฒนา เอ็น ซี เนี่ยจะพยายามเจาะเข้าไป แต่คือข้อข้อควรที่แบบแบบระวังก็คือถ้าเป็นผู้เล่นที่แบบสายแบบ พี วี อี หน่อยแบบ ไม่ได้ไม่ได้แบบ แบบอยาก grind เพื่อแบบ grinding ตัวละครอะอัพของแบบพยายามเล่นกับเวลาพยายามรีบอัพของให้โหดอะไรพวกเนี้ย คอนเทนต์มันจะแบบไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะ พวก พี วี อี พวกสาย Life Skill อ่ะมันก็คือคอนเทนต์ตัวใหญ่มันจะไปบรรจบที่จุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ เอาของมาอัพตัวละครได้เป็นพวกหนังสือ skill หรือว่าจะเป็นพวกหินมาอัพอุปกรณ์อะไรพวกนี้ ผมจะอธิบายระบบเกม loop เบื้องต้นนะจากที่ผมสัมผัสมาจากแบบ เซิร์ฟเก่าเซิร์ฟเก่าที่ผมเล่นมาประมาณ ห้าร้อย ชั่วโมงนะ ก็ ต้องทำ quest รายแต่ละวันเนี่ยคือเราต้องทำ quest รายวัน เพราะว่า quest รายวันเนี่ยมันจะให้แบบพวกหนังสือให้พวกอุปกรณ์ที่จะทำให้ตัวเราได้อัพอัพเลเวลของอุปกรณ์หรือ skill อะไรพวกเนี้ย แต่มันก็จะมีชาร์จต่อวัน แล้วก็ มันก็จะมี stack จำนวน max ของมันนะที่จะไม่เกินนั้นนะก็คือเก็บสะสมได้กี่วันก็ว่าไป ต้องลง dungeon party ก็คือ ปาร์ตี้ห้าหกคนตีบอสในดันนั่นแหละ ก็ชาร์จต่อวันเหมือนกันใช้ระบบเดียวกัน ก็คือเพิ่มชาร์จรายวัน แล้วก็มีจำนวน max ที่จะไม่เกินสูงสุดของมัน ระบบ Dungeon Party เนี่ยจะต้องมันจะเน้นเรื่องของการรู้ mechanic ของบอสกับเรื่องของ damage ถึงไม่ถึงนะ หนึ่งการรู้ mech ของบอสนี่ก็คือควรจะศึกษา YouTube ว่า แต่แต่ละอย่างของบอสเนี่ยถึงช่วงหนึ่งอะต้องทำอะไรบ้างอะไรประมาณนั้น อืม บางทีมันถ้าไม่ไม่ดู YouTube มันจะไม่รู้เลย จริงๆ เราผมว่าควรดูไหนๆก็มีผู้เล่นยุคบุกเบิกเขาแบบทำไว้ให้แล้วอะ บางทีก็จะมีผู้เล่นหัวร้อนได้ไง บางทีอะเขาถ้าเราไม่ได้เป็นหัวนี่เขาดีดเราแบบปุ้มเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นเลยอะก็คือเราก็ไปเริ่มใหม่ เขาก็หาคนใหม่มาเติมอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนั้นนะ สองก็คือเรื่อง damage ถึงไม่ถึงนะ ก็คือถ้าเราจะคิดว่าแบบเออแทงถึกเรา heal tank tank ไม่ตายก็นวดกันไปยาวๆอย่างเงี้ยก็คือจบสิทธิ์มันจะมี max เวลาที่ไม่ได้บอกของมันเลยนะ ถ้าถึงจุดหนึ่ง ถ้าถึงจุดหนึ่งเกมมันตัดสินว่าเรามานวดนวดอย่างเงี้ยไม่ damage ไม่ถึงก็ บอสมันจะเข้าโหมดบ้าคลั่ง ก็คือ damage มันจะคูณสองสามเท่า มันคือแทบจะ one hit เราตายก็คือบังคับจบดันก็คือ damage ไม่ถึง คอนเทนต์ต่อไปก็คือจะเป็นการลงดัน Open World ประตูทองนะ ก็คือเป็นดันในโลกเปิดก็คือเดินเข้าไปได้เลย แบบมีประตูเข้าไปในถ้ำลงใต้ดินอะไรพวกเนี้ย ตอนกลางคืนโซนนี้มันจะกลายเป็นโซนฟรีฟรี พี วี พี นะก็คือหวดกันได้ฟรีๆก็คือกิลด์เดียวกันพันเดียวกันถึงจะไม่หวดกันอ่ะอืม ในในโซนเนี้ยมันจะใช้แต้มสะสมนะ ก็คือแต่แต้มแต้มมันจะเก็บ stack ได้เยอะหน่อย แต่มุมมันจะอยู่มุมขวาบน น่าจะ max สองหมื่นนะที่ผมเคยเล่น ก็เวลาตีมอนใน run เนี้ยมันก็ใช้แต้มนั้นเพื่อทำให้ อี เอ็กซ์ พี drop ดีขึ้น มันจะคูณ อี เอ็กซ์ พี คูณเงิน คูณ rate drop ของในนั้นอ่ะ ซึ่งของของของใน run เนี้ยจะเป็นของที่ได้ rate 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 ดีนะ ขายในตลาดได้ดีก็คือใครใครส่วนมากคนที่เขาจะหาของขายลงตลาดเนี่ยเขาจะไปฟาร์มดันนี้กัน แต่แต่ rate drop เนี่ยมันคือจะค่อนข้างเกลือมากด้วยด้วยด้วยความที่ตอนแรกมันมีระบบ auto เข้ามาใช่ไหมแล้วคนมันโวยก็เขาก็ได้ออกไป มันก็เอาระบบ auto ออกไป แต่ผมคิดว่าเขาเอาเอาแค่ระบบ auto ออกไปจริงๆแต่เขาไม่ได้ปรับอย่างอื่นตามไปด้วยเลย ซึ่งนั่นนั่นหมายถึงว่า rate rate drop ก็คือหนึ่งในนั้นที่เขาไม่ได้ปรับตาม เหมือนเหมือน rate drop แม่งสำหรับสำหรับมีการ auto อ่ะคือ คือ rate drop มันเกลือมาก แบบคุณต้องเล่นมือแบบ ฟาร์มวันละสามถึงสี่ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยแบบ อืม ถ้าของบางทีแค่แค่ของฟ้าแต่มันเป็นของฟ้าที่แบบ rare มากๆอ่ะ rare มากๆอ่ะคือคุณคุณคุณก็ต้องฟาร์มแบบ ผมคิดให้ประมาณยี่สิบสามสิบยี่สิบกว่าชั่วโมงอ่ะเล่นมืออ่ะคุณคิดดู ของฟ้าที่มัน rare มากๆแบบ มันมัน drop ดันอ่ะ คือมันต้อง drop ดันในดันพวกเนี้ยแล้วคุณก็ต้องไปวน loop หาอย่างเงี้ย แต่แต่แต่คือหลังๆเซิร์ฟเกาหลี bot มันเกลื่อนอ่ะ มันมาเดินกันเป็นหนอนอ่ะ มันก็จะช่วยได้หน่อย คือ bot มันก็จะ dump ของ dump ราคาของลงมาให้ มันเป็นข้อดีหรือข้อเสียวะก็คือเกมแอดมินเซิร์ฟเกาหลีแบบ dev อะเขาดูจะช่วงช่วงที่เซิร์ฟเปิดแต่เขาดูจะสนใจแต่การพัฒนาแบบ optimize อะไรของเกมอะซึ่งช่วงแรกอะผมผมเห็นผลนะ คือช่วงแรก World Boss คือมันเล่นแบบแทบไม่ได้เลย มัน lag มาก แบบคือแต่ก่อน World Boss มันจะเป็นแบบ เป็น World Boss แบบไม่ได้เป็นประตูเข้าอย่างเงี้ยคือมันก็เป็น World Boss แบบผุดขึ้นมาเลยทุกคนก็ต้องไปออแบบโหอย่างเยอะอะ เพราะว่าคนเขาก็ไม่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 อยากพลาด World Boss กันอยู่แล้วมันเป็น loop เกมมันเป็น loop มันก็ไม่ควรพลาดเลยมันก็ควรเก็บไปเรื่อยๆ ทุกอย่างตามวันอะไรพวกเนี้ย จนเขาก็พัฒนามันตอนแรกมันก็มันก็ดีขึ้นนะ แล้วเขาก็คิดวิธีแก้ปัญหาก็คือแบ่งแบ่งประตูมันเลยไปเลย ไหนๆมันก็นั่นแหละผมแต่ผมก็เริ่มนะเออถือว่าใช้ได้การแก้ปัญหานี้แบ่งประตูเข้า World Boss ไปเลยสองอันสามอัน แบ่งจำนวนคนบอสมันจะได้ยากขึ้นด้วย แบบได้ตีได้เล่น mech บอสเพราะว่า ถ้าถ้าคนมันเยอะเกินไปบอสมันก็จบแบบไม่ได้เล่น mech อะ get ปะไม่ได้เล่น mechanic อะ ถ้าเป็น loop ของผมเป็นสายแบบ พี วี อี นะ คือไม่ได้เน้นแบบคอนเทนต์ไปกระทืบคนปั้นปั้นของกระทืบคนผมจะเน้นแบบ ตอนนั้นผมเน้นแบบหาเงินฟาร์มของ อืมฟาร์มฟาร์มของลงตลาดหาเงินอย่างเดียวเปลี่ยนแปลงเป็นเงินจริงอะ ก็หลักๆ ก็ถ้าเป็นคอนเทนต์สาย พี วี อี ตอนนั้นก็คือ ก็คือทำกิจกรรมพวกทุกอย่างอะเพื่อมาเติมแต้มประตูทอง แล้วก็ไป loop วนวน bot มือที่ประตูทองเพื่อเอาของ rate ดีๆ มาขายลงตลาด อืม แล้วก็ลง dungeon dungeon party แบบไปพังๆ ไม่ให้ stack มันตันอย่างเงี้ย รอช่วงคูณบางทีมันคูณก็ เอาของมาทำตัวพวก dungeon party อย่างเงี้ย เพราะว่า ของ dungeon party มันจะต้องแบบย่อย ย่อยเป็น extract ก่อน มันมันจะเสียคอร์สคอร์สคอร์สก่อนจังหวะหนึ่ง มันก็ ดีแย่ผมก็ส่วนมากผมก็จะแบบ dungeon party ผมก็จะเอาของทำตัวไปเลย ส่วนของไอ้นี่ของไอ้ประตูทองเนี่ยก็จะลงขายเป็นในตลาดลูเซนนะ มาที่ข้อดีข้อเสียที่ Force Gaming เขาให้ได้ให้ไว้นะ ตอนช่วงช่วงหนึ่งของคลิปนะ เขาจะบอกว่า เอิมในในช่วงถ้าเกิดเราได้เล่นในช่วงที่เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดเนี่ย คือเราจะได้ประสบการณ์ที่แบบ Amazing แล้วก็แบบเต็มระบบมากๆ ในเรื่องของแบบสภาวะแวดล้อมอะไรพวกนี้เพราะว่าเนี่ยคุณก็จะเท่าที่คุณเห็นก็คือกราฟิกมันจะแบบค่อนข้างดีนะ แล้วผู้คนมันก็จะแบบมากมายทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น พร้อมๆกันวิ่งไปนู่นไปนี่ตีมอนแบบเล่นมืออะไรพวกนี้คือ feel feeling มันดีอะ feeling มันคือ MMORPG แบบใช่เลยอะประมาณนั้นก็คือเกมทุกเกมมันก็ควรที่จะเอาแบบอย่างแบบนี้นะที่จะให้ feeling แบบเนี้ยคือแบบพลุกพล่านแล้วก็ดูมีชีวิตชีวา มันแบบทำให้เราแบบรู้สึก immersive ไปกับมันได้ กราฟิกที่ดูดีแล้วก็มุมวิวอ่ะมันมองวิวได้ไกลนะ มันจะรู้สึกแบบไร้รอยต่ออะไรประมาณนั้น ปัญหา performance ด้วย ปัญหา performance เนี่ยคือจะน้อยนะสำหรับถือว่าถ้าเทียบกับ เอ็ม เอ็ม โอ ที่แบบจะต้องนำผู้เล่นมากระจุก กระจุกในจุดจุดจุดหนึ่งอ่ะคือมันจะมีปัญหาในเรื่องของโหลดแบบหลายๆโหลดพร้อมกันแล้วเกมมันจะมีปัญหาแบบนั่นแหละ แต่เกมเนี่ยคือ optimize มาค่อนข้างดีปัญหาน้อย ปัญหามันไปเกิดในช่วงเกาหลีหมดแล้ว ก็คือพอพอมา global เนี่ยมันก็แก้ไปเยอะแล้ว เพราะว่าเกาหลีก็น่าจะเปิดมาปีนึงแล้วว่า อืม ข้อเสียของเกมนี้ก็คือเกมมันจะโฟกัสไปที่ large scale PVP นะ คือมันจะเน้นแค่ทำของออกมา war กันจำนวนคนเยอะๆ นัวๆ แล้วก็เขาเขาได้มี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 ความเห็นนะจากผู้ผู้เล่นเกาหลีมา ซึ่งบอกเลยว่าผมค่อนข้างเห็นด้วยแล้วก็ตรงมากๆนะ เขาบอกว่าเดือนแรกของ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 เซิร์ฟเกมอะที่เพิ่งเปิดอะไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนอะเดือนแรกนะเซิร์ฟจะมีชีวิตชีวามาก ผู้คนก็จะวิ่งพลุกพล่านเกมแบบดูแบบมีชีวิตชีวา คือดูมีผู้คนดูใช้ชีวิตอยู่เยอะอะไรพวกเนี้ย คนในลักษณะการ PVP ในสงครามนะคือจะ war กันนัวมีมีหลายฝ่ายเลยยังยังไม่ตัดสินผลแพ้ชนะภายภายในภายในภายในเซิร์ฟนะ อืมผู้เล่นกิลด์เล็กเนี่ยก็คือจะได้จะจะแบบยังแบบนั่นแหละ เยอะอ่ะอืม เพราะว่ามันมันยังยังไม่ตัดสินผล พอผ่านไปสองเดือนนะกิลจะเริ่มจับกลุ่มแบ่งขั้วอำนาจกันเป็นสองถึงสี่ฝ่ายใหญ่ๆ เพราะว่าเขาจะเริ่มรู้แล้วว่ากิลไหนเป็นเป็นหัวหมู่แบบเริ่มมีแบบกิลไหนเริ่มแบบมีมี power อะมีพลังแบบที่จะแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งนิดๆหน่อยๆเขาจะเริ่มแบบมองแล้วเออกิลนี้เด่นเด่นเด่นเขาจะเริ่มจับกลุ่มกันกลายเป็นสองเป็นสองขั้วอำนาจในเซิร์ฟสี่ขั้วอำนาจในเซิร์ฟอะไรประมาณเนี้ยที่ทุกเซิร์ฟมันจะเป็นประมาณนี้หมดผมผมค่อนข้างเห็นด้วย กิลเล็กเข้าไปก็ยังยังพอได้เล่นอยู่ แต่อาจจะโดนสวบจากหลายทางก็ ก็ก็ก็ต้องดูดูลองลองดู แต่พอไปสามถึงห้าเดือนเนี่ยเซิร์ฟมันจะเข้าสู่สถานะแบบเบ็ดเสร็จทาง พี วี พี แล้วเซิร์ฟมันจะค่อนข้างแห้งก็คือรู้ผลแล้วจะมีฝ่ายฝ่ายอำนาจเดียวยึดเบ็ดเสร็จเลยทุกกิจกรรม พี วี พี กิลเล็กเกลเล็กกิลเล็กๆนะเดินเข้าผ่านโซนก็คือคุณคุณคุณทำอะไรไม่ได้ คุณจะไม่ได้เล่นเสียเวลาบอกเลย ลักษณะของการโดนกระทืบนะก็คือถ้าคุณฟาร์มประตูทองอย่างที่ผมบอก ถ้าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยมันจะกลายเป็นโซนฟรี พี วี พี นะ ก็ถ้าที่ผมเล่นจากประสบการณ์ผมจะเล่นสายเวทนะผมก็จะต้องลากมอน combo แบบโดนหลายๆตัวอย่างเงี้ยก็ส่วนมากส่วนมากฝ่ายพวกสาย พี วี พี จ๋าๆหรือพวกมหาอำนาจเนี่ยเขาจะชอบเล่นมีดกันนะเพราะว่ามันแบบคล่องตัวเป็น ganker solo ganker ได้ด้วยนะก็คือหายตัวเข้ามาแล้วก็แทงล็อกขา stun อย่างเงี้ยแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บเตะคี combo ชุดเดียวตายอย่างเงี้ยไม่ได้สวน ถ้าเราเป็นตัวบางๆก็จะโดนแบบนั้นบ่อย ส่วนพวกกิจกรรมอื่นๆก็จะเป็นบางทีกิจกรรมพื้นที่ไงบางบางกิจกรรม ถ้าเป็นบางช่วงเวลามันจะกลายเป็นแบบจากสงบสุขจะกลายเป็นแบบสำหรับ พี วี พี แทน ก็ต้องดู ถ้าเราดูถ้ามันแบบเหลือไม่กี่ขั้วมหาอำนาจเงี้ยเขาก็แคนแคนสหพันธ์พวกเขาก็จะแบบเดินเพ่นพ่านกันอะเราก็จะแบบต่อให้ไปฟาร์มเก็บชิ้นส่วนเก็บของส่ง quest ได้ แต่ก็ไม่สามารถส่งได้อยู่ดีเสียเวลา หรือว่าจะเป็น World Boss อย่างเงี้ยก็จะเป็นที่สำหรับของคนที่แบบรวมรวมรวมผู้เล่นไปครองไปยึดก่อน ได้ผู้เล่นตัวเล็กก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วอะไรคอนเทนต์พวกนี้ ผมคิดว่าผมมีเรื่องจะพูดเท่านี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกัน